ลูกปิงปองตัวแรกครับผม หมายเลขสองครับ หมายเลขสอง เอาเบิ่งตัวที่สองครับ สาธุแม่เด้อ
น้ำตาหล่นบนขอบเตียง พี่เอียงไปแล้วไม่รักเหมือนเดิม แบ่งใจให้น้องเพียงไม่กี่เทอมไม่นานกว่าเริ่มออกลายให้เห็น หวังเพียงได้กำไรโอ้พอใจซ่อนเร้นเห็นผู้หญิงทดลอง น้ำตาหล่นบนที่นอน เปียกหมอนยิ่งซับยิ่งซึมเต็มห้อง เมื่อเขานอกใจมันช้ำหรือไทยสุดมองร้องไห้ในห้อง เป็นอาจิน เปิดเทปฟังปลอบใจห้ามมาไล่ยิงรินไฟทวินเขาจัง น้ำตาไหลพังเต็มถ้วยน้ำตาไหลพังเต็มถ้วยเพราะเขาบ่สวยเขานั้นหันเบื่อเกิดมาจนบ่มีมองเตือคือสั่นผู้ดีรักบอดวีมองมนทนขมช่องความรักตัวเข้าหายจอยถอยใจแล้วสั่งคนตัวเก่งบ่ถอยอาจเซ็งใจบนมุนมี เจอคนเด่นคนดีคงลืม ถึงจะลืมให้สงสารสักหน่อย รวมฝากใจตามพี่ไปดังรอย ฝากความหวังรักหรือชังก็จะคอยพี่จ๋าอย่าปล่อยให้น้องนอนอกร้อง ถึงตรมนางทนเอาไว้ ถึงตรมนางทนเอาไว้ รักไผนางก็บอกว่าอาบูชาแต่เจ้าใจมันกันไหมรักแต่อายขอรักความจริงหญิงใจเดียวเบิ่งเลยคือน้องสองใจนั้นมันคือตัวพี่นางขอร้องพี่หยุดไปแค่เขาคนอกรมแสนเศร้า อดทนมาด้วยสัตย์ซื่อน้ำตาไหลในบ่วงสุมือเต็มห้องเลิกที่น้องแก้มอ่อนๆอกหักรักพี่ทนมาเป็นปีเพราะหลงเจ้าเออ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 
เดี๋ยวมาลุ้นโชคนำกันครับงวดวันที่สิบหกมิถุนายนหกห้าโค้งสุดท้ายครับผมงวดวันที่สิบหกนี่ละ บ่าวหนองจุดธูปครับผมแล้วก็สีจับเลขปิงปองเดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับผมว่าสิเป็นตัวใดเนาะ สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับอีก กันแล้วครับ มื้อนี้บ่าวหน่องอยู่ศาลแม่ฮันนี่ครับผมโค้งสุดท้ายครับงวดวันที่สิบหกมิถุนายนหกห้า มื้อนี้เลขธูปสิเป็นตัวใดเลขสิปิงเลขปิงปองสิเป็นตัวใดเดี๋ยวเฮามาลุ้นนำกันครับผม งวดที่แล้ว เลขยังบ่เข้าเนาะครับเนาะ เข้าสามงวดซ้อน มาเว้นงวดหนึ่ง นะครับเนาะเข้าก็คือเข้าบ่เข้าก็คือว่าบ่เข้าบอกกันตรงๆนะครับเนาะ งวดนี้ครับเดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับว่าสิเป็นตัวใด สามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่สิบหกมิถุนายนหกห้าครับผม แม่ฮันนี่ครับผู้ใดศรัทธา ผู้ใดเคารพ เขามาเบิ่งนำกันครับแล้วก็เขามารับโชคนำกันครับผม เดี๋ยวมาลุ้นเลขปิงปองนำกันครับว่า เลขปิงปองงวดนี้จะเป็นตัวใดเนาะ แล้วก็มารับโชคไปนำกันครับผม บ่าวหน่องสิจับสามเทื่อคือเก่าเด้อครับเด้อ ลูกปิงปองตัวแรกครับผม หมายเลขสองครับ หมายเลขสอง เอาเบิ่งตัวที่สองครับ สาธุเด้อแม่เด้อ เลขปิงปอง ตัวที่สองครับ หมายเลขสี่ครับ สองสี่ สองสี่แล้วสองสี่หยัง เดี๋ยวมาลุ้นไปนำกันครับ สาธุสาธุเด้อแม่เด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งขอให้เขารับโชค <laughs> เอาอีกแล้วครับผม หมายเลขสี่ครับผม สอง สี่สี่ครับเลขปิงปองครับสองสี่สี่หรือสองสี่สองก็ได้ครับผม สองสี่สี่ครับ เลขปิงปองครับผม เดี๋ยวไปลุ้นเลขธูปนำกันครับว่ามื้อนี้เลขธูปจะเป็นตัวใดเนาะมารับโชคไปนำกันครับผม งวดที่สิบหกมิถุนายนหกห้าเลขปิงปองครับสองสี่สี่หรือสองสี่สองก็ได้ครับผม ไปไปลุ้นเลขธูปนำกันครับ ศาลแม่ฮันนี่ครับ แม่ฮันนี่ผู้ บันดาลโชคลาภครับผม ผู้ใดเขามาเบิ่งก็ขอให้เขาได้รับโชคไปนำกันกับบ่าวหน่องเด้อ สามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งครับผมเลขปิงปองก็เห็นแล้ว เดี๋ยวมาเบิ่งเลขธูปนำกันครับผมว่าตัวแรกตัวที่สองตัวที่สามจะเป็นตัวใดเนาะเดี๋ยวไปลุ้นกันครับ เลขปิงปองครับตัวแรกครับผมหมายเลขศูนย์ครับ เดี๋ยวมาลุ้นตัวที่สองครับผมหัวติดกันมาเลยครับผม เดี๋ยวมาลุ้นเลขธูปเหมือนกันครับตัวที่สองสิเป็นตัวใดเนาะ หัวมาแล้วครับ สาธุสาธุเด้อแม่เด้อขอตรงๆเด้อแม่เด้องวดนี้ ลูกงวดว่าหันลูกบ่ได้ ของวดนี้เด้อแม่เด้อเห็นว่าครับหัวตัวที่สองมาแล้วครับผมเดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับผม ศรัทธามีบารมีเกิดนะครับ ผู้ใดเขามาเบิ่งกะรับโชคไปนำกันนะครับผม นี่ครับ อายเพิ่น ลงสี ชุดให้แม่เพิ่นครับผม งามครับงาม สาธุสาธุเด้อแม่เด้อผู้ใดเขามาเบิ่งก็ขอให้เขาได้รับโชค ให้เขาได้มีเงินใส่บ่ขาดมือเด้อแม่เด้อ คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา ลูกมาขอพึ่งบารมีแม่ ผู้ใดเขามาเบิ่งก็รับโชคไปนำกันครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปตัวที่สองตัวที่สามครับ เลขธูปตัวที่สองครับผม หมายเลขสามครับ ศูนย์สาม ศูนย์สามครับผม สาธุสาธุเด้อแม่เด้องวดนี้ขอให้ลูกได้รับโชคอีกนะเด้อ งวดวันที่สิบหกมิถุนายนหกห้าครับผม เลขธูปตัวที่สองครับศูนย์ เอ็ด เลขธูปตัวแรกเลขศูนย์ครับตัวที่สองเลขสามครับเลขติดกันมาเลยครับ เดี๋ยวมารอลุ้นเลขธูปตัวที่สามครับผมสิเป็นตัวใดเนาะ เลขปิงปองกะ สองสี่สี่ครับสองสี่สี่หรือ สองสี่สองก็ได้ครับผมสาธุสาธุสาธุ มารับโชคไปทำกันครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งเลขธูปตัวที่สามครับ ครับ อ้ายเพิ่นกำลัง ลงสี ชุดแม่ครับ งามครับงามงามงาม ครับ เดี๋ยวไปลุ้นเลขธูปตัวที่สามเหมือนกันเลยครับ อ่าเลขธูปตัวที่สามมาแล้วครับ ลุ้นกันยาวๆกันไปเลย อ่าครับ เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคครับผม อู้เลขงามแฮงเด้อครับนี่ เลขงามแฮงเด้อ
อ่านมามา
ฮะ
เอ๊ะว่างตัวนี้ ครบรอบสามสิบปีอ่านสามศูนย์
เลข อ่านอีกแล้ว เอา ถือเลขสิมาถือเลขดังเพิ่นอีกแล้วบ่ ครับ เลขปิงปองครับสองสี่สี่ครับผม เลขธูปครับ เลขธูปครับดูให้จบนะครับ เบิ่งให้จบแล้วก็รับโชคไปนำกันครับผม เลขธูป ของแม่ฮันนี่ครับผม เลขตัวที่สามครับ หมายเลขศูนย์ครับผม ศูนย์ สามศูนย์ หรือไผสีล่องแปลเป็น ศูนย์แปดศูนย์ก็ได้ครับผม หรือสิเป็นศูนย์ สามสองก็ได้ อ่าครับบ่แน่นะครับ แม่อาจจะให้โชคเอ้า มาแล้วครับ เห็นกันแล้วเนาะวังหัน เห็นกันแล้วเนาะ สาธุสาธุเด้อแม่เด้อเอา บ่าวหนองบ่เอียงกล้องนี้ครับ เอาตามนี้เลยครับผม เลขถูกเห็นกันแล้วเนาะครับเนาะ สาธุสาธุเด้อแม่เด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งกันรับโชคไปนำกันครับผม ครับ เลขธูปแม่ฮันนี่ครับงวดวันที่สิบหกมิถุนายนหกห้า บ่าวหนองจุดครับศูนย์สามศูนย์หรือไผสิใส่ศูนย์แปดศูนย์ก็ได้ครับ ศูนย์สามสองก็ได้ ลองเบิ่งครับเด้อ สาธุสาธุสาธุแม่ฮันนี่ มอบโชคให้แล้วครับรับโชคไปนำกันครับผม ผู้ใดเขามาเบิงก็ขอให้เขาได้รับโชคเด้อแม่เด้องวดวันที่สิบหกมิถุนายนหกห้า สาธุสาธุสาธุดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับฝนตกแล้วครับ เขาทำก่อน บ๊ายบายสวัสดีครับ